อาร์เซน่อล เจอข่าวร้ายอีกแล้ว หลังเลอันโดร ทรอสซาร์มีอาการบาดเจ็บจากการลงรับใช้ทีมชาติเบลเยียม ต้องลุ้นหนักในเกมเฝ้ารังดวลฟอเรสต์ เลอันโดร ทรอสซาร์มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมมีอาการบาดเจ็บจนต้องเดินกะเผลกถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ 37 นาทีแรก ในเกมที่ทีมบ้านเกิดแพ้อิสราเอล 0-1 ในศึกเนชั่นลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากเหตุดังกล่าวนั้นส่งผลให้มิเกลอาร์เตต้าปวดหัวอย่างหนัก เมื่อมีโอกาสจะขาดแข้งถึง 6 รายในเกมที่จะกลับไปเฝ้ารังเจองานหนักกับฟอเรสต์วันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้ปืนใหญ่ยังต้องเช็คความฟิตของบูคาโยซาก้าและเดแคลนไรซ์2แข้งทีมชาติอังกฤษ ส่วนริคาโดคาลาฟิออรี ทากาฮิโร่โทมิยาสุ คีแรนเทียนีและเบนไว้ยังมีอาการบาดเจ็บทั้งหมด แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ